มันจริงหรือเปล่านะ ที่มีห้องแห่งความลับอยู่ห้องหนึ่งที่ใครเข้าไปอีโวสัตว์ในห้องนี้ แล้วจะได้สัตว์เลี้ยงสมใจที่ต้องการ ผมก็อยากรู้เหลือเกินว่ามันจริงหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการพิสูจน์ว่าห้องแห่งความลับเนี่ยมันมีจริงไหม แล้วมันจะอีโวสัตว์ได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันสำหรับ ID นี้จะเป็น ID รอง เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันที่ ID นี้นะครับ ซึ่งผมจะทำการ EVO หาเจ้าไฟ Black Dragon ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าห้องของความลับเนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วผมอ่ะจะ EVO ได้ตัวเจ้าไฟ Black Dragon ตัวนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน แต่ว่าตอนนี้เรายังขาดหัวใจสีส้มนะครับ เรายังมีไม่พอนะครับ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขอทำการหาเจ้าหัวใจสีส้มเนี่ยนะครับอีก 1 เม็ดนะครับ ซึ่งมันยังขาดอยู่ 1 เม็ดเดี๋ยวผมจะทำการหาจาก Seed Pass ตรงนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการเติม Seed Pass นะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ เจน้ำการค้าได้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ
หากใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Seal Mobile ราคาถูก แนะนำร้านเติมเกมเจ๊น้ำการค้า ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดให้บริการมากกว่า 5 ปี เติมง่ายๆเพียงใช้ UID ไม่ต้องล็อกอินเข้าเกม สำหรับ rate ราคาตามที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับ หากใครสนใจคลิกลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ
เติมแค่ 350 บาทก็สามารถปลด Seed Pass ได้แล้วนะครับผม โอเค หลังจากที่เราทำ quest Seed Pass จนถึงเลเวล 15 นะครับ เราก็จะได้หัวใจส้มมา 1 เม็ดนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าห้องแห่งความลับเนี่ยที่เขาพูดถึงกันเนี่ยนะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ขอพิสูจน์ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันจะสามารถโวอีโวสัตว์นะครับได้ตามใจนึกของเราจริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับห้องแห่งความลับเนี่ยนะครับเขาบอกมาว่ามันคือห้องตรงนี้นะครับมันคือห้องตรงนี้นะทุกคนนะโอเค เราก็ได้ทำการวิ่งมาจนถึงห้องแห่งความลับนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับว่าห้องนี้มันคือห้องอะไรนะครับ มันก็คือห้องที่เราทำ quest กันนั่นแหละทุกคนนะครับ แต่มันเป็นห้องที่เขาเลือกมา EVO กันนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่าเขา EVO แล้วเขาได้มังกรนะครับได้มังกรตามใจที่ต้องการเลยก็คือเจ้าไฟ Black Dragon เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ EVO ตรงนี้นะครับในห้องนี้นะครับ เราทำการโวดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่า ตามที่เขาพูดจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสูตรเดิมกันนะครับ ตอนที่เรา EVO ไก่นะครับได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองสูตรเดิมกันนะครับ สูตรสลับหน้าจอในการปกปิดความลับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ เราไปใช้สูตรเดิมๆกันนี่แหละนะครับ เราเคยได้ไก่มาแล้ว ครั้งนี้มันต้องได้สินะมังกรแล้วก็บวกกับสูตรห้องแห่งความลับด้วยครับน้องๆ มันต้องได้ดิใช่ไหมเรามันเป็น ID ลูกรัก GM No 2นะไม่ใช่ No 1 No 1 ใครก็ไม่รู้สินะNo 2แล้วกัน ขอเป็น No 2 ID ลูกรัก ขอหน่อยแล้วกัน ขออนุญาตสับขาหลอกก่อนฮึดจะไม่เอาครับผมสับหลอกไว้ก่อนนะ สับหลอกดวงนะครับเขาเรียกว่าสูตรสับหลอกดวงนะครับ นี่สูตรเราเยอะไปไงทุกคน เอาไปใช้กันก็ได้นะเอ้ยจ๊บ ไหน ใครที่ชอบบอกว่าไอ้ช่องนี้มันช่องเกลือ ใครที่ชอบพูดว่าเราเป็นราชาเกลือ เกลือตรงไหน เอาปากกามาวง ไก่ก็มา ปีกก็มี สามสิ่งนี้ยังไม่พออีกหรือ